รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจผู้ประสบวาตภัยในเขตพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพู นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พร้อมด้วยพลตรีนรทิพย์โพยนอก ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 3 ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ในการช่วยเหลือประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุวาตภัย พายุฤดูร้อน ในเขตพื้นที่ตำบลเก่ากลอยอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู โดยมีพันเอกชูชาตินนทบุตร ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 13 และส่วนราชการในพื้นที่ให้การต้อนรับ โดยรับฟังบรรยายสรุปการช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัย พร้อมทั้งหารือแนวทางการแก้ไขปัญหา เพื่อเร่งให้การช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน และรีบให้ความช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนที่ประสบภัยอย่างเร่งด่วน ซึ่งในโอกาสนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 3 ได้ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจผู้ประสบวาตภัย พบปะสอบถามความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน พร้อมทั้งได้มอบถุงยังชีพและสิ่งของอุปโภคบริโภค เพื่อเป็นการช่วยเหลือให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุวาตภัย โดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองพลทหารราบที่ 3 ได้จัดกำลังพลพร้อมยุทโธปกรณ์เข้าช่วยเหลือ และบูรณาการกับทุกภาคส่วนในพื้นที่ รวมถึงการจัดชุดหมอเดินเท้าออกบริการดูแล และตรวจสุขภาพให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบวาตภัยในครั้งนี้ด้วย
ห้าคนมันท่วมอีกเลย ก็หาอะไรท่วมอีก